นี่คืออควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ดูน้องฉลามวาฬใกล้ชิดฉลามแบบนี้ ที่เที่ยวชื่อดังบนเกาะโอกินาวาที่สายครอบครัวมาเป็นแก๊งมากับแฟนต้องห้ามพลาด จิซื้อบัตรผ่าน Klook ซื้อหลายกิจกรรมกับ Klook Pass ได้ถูกกว่า ต้องเอา QR ที่ได้มาแลกตั๋วอควาเรียมที่ร้านนี้ก่อน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอควาเรียมเลย ตอนซื้อตั๋วผ่าน Klook อย่าลืมกรอกโค้ดส่วนลด Klook Jigab ได้ด้วยนะ แล้วก็มาถึงที่นี่churaumiaquarium มีหลายส่วนเลยทั้งจุดเดินเล่นถ่ายรูปชมวิว และมาดูข้างในอควาเรียมกันคนคือแน่นอยู่นะ มีสัตว์น้ำน้อยใหญ่สีสันสดใสเต็มไปหมด จนมาถึงจุดไฮไลท์กับตู้ปลาขนาดใหญ่ มีน้องฉลามวาฬว่ายวนอยู่รอบๆ สัตว์น้ำของที่นี่ก็คืออลังการมาก ปลากระเบนก็คือตัวใหญ่ ส่วนน้องฉลามวาฬลายจุดก็คือสวยมากแอบซ่อนอยู่ข้างบน คือแบบว้าวใหญ่โตอลังการจริง และยังมีตู้ของน้องฉลามที่เราได้ใกล้แบบนี้ มีเรื่องราวของน้องฉลามวาฬให้อ่านกันด้วย ดูปากของจริงน้องสิก็คือใหญ่มาก เดินมาอีกนิดจะเจออีกหนึ่งตู้ที่เราได้ใกล้ชิดน้องปลาเหมือนกัน เห็นฉลามวาฬตัวยักษ์แบบด้านบนเลยทุกคนผ่านหัวเราไปเลยอะดูเพลินจนจิอยู่ได้เป็นชั่วโมงเลย ออกมาจะเจอตัวสตาฟของน้องฉลาม มีทั้งโซนให้ความรู้และให้เราได้เห็นน้องฉลามใกล้ๆแบบนี้ ใครมาโอกินาวาต้องห้ามพลาดที่นี่เลย